อ่าโต้งขาล็อกนะครับนี่มีซิงเกิลเพลงโชว์ท่อน one two three
เสียงของคนติดคุก
เอาผักอีกไหม
เธอคงไม่เข้าใจ
แก๊งมาแต่ไสอีก แก๊ง เอ็ม อี นะครับ เอ็ม อี เอ็ม อี เอ่อมากิน หมูว่าเขาอย่าง
บ่รู้ครับ
ฮะ
บ่รู้พี่
ขนมขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
แอดเคยกินปะ
บ่
ฮะ
บ่
เออ เอาเอาไป ขนมจีน เอาเลยเอาเลยเอาลงเลย
ตอนนี้ผมกินนี่ก็
อามกินเลยมึง อ๋อ
ครั้งแรกในชีวิตแล้วครับพี่
ฮะ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ครั้งแรกในชีวิตบ่ เออ เดี๋ยวครูว่าเป็นหยัง
อยากหูครับ
เออเดี๋ยวค่อยเฉลยให้ฟัง
ครับผม
อันดับแรกกินก่อนวันนี้เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว เอาอามกินข้าวมึงนอนทั้งวันกินข้าว
ขอบคุณครับพี่
มันยังมีแห้งนอน
เออจะได้มีแห้งนอน <laughs> สดร้อนๆ ครับพี่น้องครับ มีโอกาสนะครับผ่านมาทางอุบลนะครับก็แวะมาเที่ยวทุ่งนาของผมนะฮะ วันนี้ผมก็พา แก๊ง น้องๆ อ่าแก๊ง เอ็ม อี ตั้งชื่อว่าบ้าน เอ็ม อี นะครับมาแต่ไสอีกนะฮะ พามาทานข้าววันนี้ก็เลยพามาทานเขาเรียกว่าชาบู
ค่ะค่ะค่ะ
ชาบูนะฮะ อ่าน้องรบกวนเอามาให้หน่อยเอามาให้หน่อยบริการหน่อยเออนะฮะ
ชู ชูบา
ชาบูนะฮะเอาเลย อืม เออชาบูนะฮะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ครับมีข่าวร้ายนะฮะเอ่อ เอ็ม อี หก เอ่อ เอ็ม อี เจ็ด นะฮะเอ่อแผลนี้ท่านโดนอะไรมา ตอบสิ พี่บอกว่าอะไรนะเจ็ดหนึ่งใช่ไหม
เอ็ม อี เซเว่ น
Seven in one
ฮะ
Seven in one เจ็ด
seven in one
เจ็ดต่อหนึ่ง
เจ็ดต่อหนึ่งครับแผลนี้ฮะเย็บสามเข็มนะฮะอืมแผลจริงแล้วก็คือ
และจริงแล้วก็คือ
บอก
เมื่อเช้านี้ พี่ชายของผมได้ สั่งการให้ เมียน
สั่งการให้เมียน
เมียน สิ่งของที่อยู่บนเตียง
เออ
บนแคร่ที่
ทำร้ายหลักฐาน
โซโลกันเมื่อคืนนี้ ให้เรียบร้อย ผมก็ ด้วยความ ซึ้งสงะ ฟ้าวโพด มัน หุนหันเหลือเกิน หัวผมก็เลยไปโซโล่กับคานเหล็กที่มันเป็นจั่วลงมา
อ่า เอาเอาตะเกียบมานะ นะครับ พี่น้องครับฝากเลยครับตอนนี้นะฮะบ้าน เอ็ม อี นะฮะเรามีรหัสแล้วนะครับอ่าน้องๆผมทุกคนเจ็ดคนนะครับอ่าเริ่มตั้งแต่ เอ็ม อี หนึ่ง เบลตี้นะฮะสวัสดีเลยทักทายหน่อยอ่าท่านใดอยากโหวตโหวตให้กำลังใจนะครับอ่า เอ็ม อี สอง อ่า โอเล่นะฮะเออ เอ็ม อี สองนะโอเล่ เอ็ม อี สาม อาร์มนิรนามนะครับ <laughs> ของแท้เขานอนทั้งวันตื่นมากินน้ำ <laughs> เอ็ม อี สี่ แล้ว เอ็ม อี สี่ แอดสิบห้าโลนะครับจำรหัสตัวเองไว้นะเว้ยว่าไล่ลำดับคนที่เข้ามาก่อนมาหลังนะฮะ เอ็ม อี ห้า พัดเดินดงนะครับเออใครต่อจากนี้ไปครับจะมี เอฟ ซี แต่ละ เอ็ม อี นะฮะโหวตให้กำลังใจได้เลยนะฮะ เอ็ม อี หก ม่อน ดับเบิลยู วาย นะครับ <laughs> ของแท้ม่อน ดับเบิลยู วาย และสุดท้ายครับน้องใหม่นะครับ เอ็ม อี เจ็ด อ่าโต้งขาล็อกนะครับนี่
สวัสดีครับ
มีซิงเกิลเพลง เฮ้ย
รู้จักฟันรู้จักฟัน
โชว์สักท่อนโชว์สักท่อนที่มึงบอกว่ามึงมีเดินตามหาความฝันเนี่ย
ครับ
มึงบอกว่าจะออกซิงเกิลใช่ไหม
ครับผม
โชว์สักท่อนเสียงของคนติดคุกให้พี่ๆน้องๆเขาฟัง อ่า one two three
เสียงของคนติดคุกเธอคงไม่เข้าใจ ใช้แววตาอย่างไรเธอคง ไม่รู้ ทำได้เพียงห่วงใยในวันที่ติดคุกอยู่ แม้ลึกๆจะรู้ว่าเธอมีใคร วันที่ตำรวจจับใจฉันเองแทบบ้า ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งตรงไปได้ไหมช่วยมาผลักกัน ได้โปรด
เอาแค่นี้ก่อนนะครับเออ
ว้าว
ฝากไปด้วย เอ็ม อี เจ็ด นะครับ
ครับผม
เอ็ม อี เจ็ด เออเฮ้ยมึงมึงมึงรหัสยังวะ เอ็ม อี ยังก่อนนะ เอ็ม อี หก มีอะไรจะมีอะไรจะพูดไหมครับ เอ็ม อี หก เออเดินเข้าไปกล้องเข้าไปใกล้ เอ็ม อี หก นะฮะ อืม
ผมมันก็สุกเร็วแต่ครับพี่
นะฮะ
ก็ยังไร
มันเนื้อบางบอก
นะ อืม แซ่บแซ่บครับที่แหละแต่ไม่มีอะไรหรอก
ครับเอ็ม บีหกครับฝากเนี่ยฝากตัวน้ำครับผม
อ่า
เสาขายแล้วครับเป็นเป็นเม็ดเป็นแถวเสาแล้วครับเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาครับ
ระวัง
ขายเป็นถุงเอาครับ
ระวังไปเรื่องซื้อได้เจ้าได้
นี่แหละ
ไปรอซื้อได้ก่อน
นี่เอ็มมีอะไรนี่
นี่เป็นสี่ครับ
ฮะฮะฝากเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมามามาฝากทีละคนเออมีอะไรจะพูดนะครับ บ้านเอ็ม อีนะฮะ เดี๋ยวจากนี้ไปจะมีทั้งโหวตให้กำลังใจและโหวตออกนะครับ
ครับเป็นสี่ครับ
เอ็ม อี สี่นะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
แอดสิบห้าโลนะครับ
แอดห้าโลครับผม
เฮ็ดครับพี่
อ่ามึง
ครับ
เอ็ม อี อะไรเนี่ย
เอ็ม บี ห้าครับ
เอ็ม อี ห้า
ครับฝากแล้วฝากตัวด้วยนะครับน้องทัศน์ครับน้องทัศน์เดิมลงครับ
เอ็มอี เอ็ม อี
เอ็ม อี ห้าครับ
อ่า เอ็ม อี ห้าและนี่แหละครับบอกฟังเนื้อของตัวเลยดิ
ฝากหัวใจดวงน้อยๆของ เอ็ม อี เซเว่น ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนเพลงของพี่ จอห์นนี่ด้วยนะครับ
อ่ะมึงเอ็ม อีเท่าไหร่ฝากด้วยของแท้
สวัสดีครับ เอ็ม บี สามครับผม
เออ
อาร์มนิรนามครับ
เออ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เออ
ได้อยู่บ้านที่ผมอยู่มีโอกาสออกนะครับ
แน่นอนเออวันนี้นอนอิ่มไหม หันหน้ากล้องไปบอกพี่เขาดินอนทั้งวันอิ่มไหมวันนี้ อ่า โอเค ไอ้โต้งมึงทำหน้างั้นดิ กูรู้เออว่ามึงเหนื่อย
เหนื่อยพี่ถึงเหนื่อย
แล้ววันนี้โบกรถเป็นไงมีกำลังใจมีคนมาทักทายไหม
มีครับมีมี
มีไหม
มี
มีคนมาให้กำลังใจไหม
ครับ
เฮ้ยวันนี้เห็นมีเจ้าหนี้คุมประพฤติมาหามึงใช่ไหม
ครับ
เออเขามาพูดเรื่องอะไรบ้าง
เขามาถามว่าทำไม
เออ
ทำไมโต้งถึง ได้ออกมาจาก สถานที่บำบัด
อืม
ทั้งๆที่โต้งไม่มี ไม่มีบุคคลค้ำประกันไม่มีเงินค้ำประกัน
เออเนี่ยมันทำไมมึงถึงได้ออกมาเนี่ยกูก็ยังสงสัยเนี่ยฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเนี่ยทำไมถึงได้ออกมาจากสถานที่บำบัดทั้งทั้งนี้ไม่มีคนค้ำประกันไม่มีเงินค้ำประกัน
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ใช่ไหม
ผมไม่รู้ข้อเท็จจริงนะพี่
กูเออมึงไม่รู้กูก็ไม่รู้ <laughs> ระบบราชการไทยเออกินไว้มึงได้ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วก็ถือว่า
ครับพี่
สุดยอดแล้วอืม
แล้วไม่ใช่ออกมาธรรมดานะพี่
เออ
ออกมาแล้วมาเจอบ้านใหม่มีครอบครัว ครอบครัวที่พี่ให้ผม
ในโอกาส
ที่พี่ให้โอกาสผม
อืมสุดยอดน้อง
ผมจะใช้โอกาสที่พี่ให้นี่ อย่าง คุ้มค่ามีความสุข
อ่า อ่าเยี่ยมน้องรัก
มันเป็น
เยี่ยมอืม ทำรักษาโอกาสไว้นะโอกาสดีๆมันไม่ได้หาได้ง่ายๆเข้าใจไหม
โอ ใช่พี่ โอกาสดีๆแบบนี้ ไม่มีหรอกฮะ
อืม
ผมไม่มีผมไม่มี ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะฝันถึงด้วยซ้ำ
ใช่ไหม
โอกาสแบบนี้
อืม
แต่วันหนึ่ง พี่กลับให้โอกาสผม
เออเอาละ อ่า รักษาไว้โอกาสอืมฟังไว้ด้วยนะอาร์มฟังไว้ด้วยนะ
แล้วผม แล้วผมจะทำให้ ไอ้คนที่มันสบประมาทผมได้รู้
ว่าอ่าเยี่ยม
มันเคยมีคนพูดกับพี่สาวผมว่า
ว่า
เอาดีไม่ได้หรอกน้องชายมึงน่ะ
เออมึงต้องทำให้มันเห็นเลยนะทีนี้
ผมจะทำให้มันเห็นพี่
เออเอ้ยแล้วเร็วๆนี้กูจะเปิดช่อง YouTube ให้มึงด้วย
ครับผม
ถ้ามึงเป็นคนดีให้สังคมเพื่อตอบแทนกู
ครับ
กูต้องการมึงเป็นคนดีแค่นั้นพอ
ครับพี่
อ่ากูจะเปิดคืนนี้เลยเลยชื่อชื่อช่องนะครับฝากเข้าไปกด subscribe ด้วยนะครับโต้งขาล็อกไม่ไม่ใช่ล็อกไม่ใช่ล็อกเฮฟวี่นะครับไม่ใช่ล็อกรอเรือนะครับล็อกลอลิงครับขาล็อก <laughs> โต้งขาล็อกนะฮะจอนนี่มิวสิกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้นะเผื่อวันหนึ่งไม่ได้อยู่กูทำเนื้อทำตัวดีก็มีช่อง YouTube ไปทำมาหากินเหมือนไอ้วุฒิกาฬสินธุ์
ไม่ไม่
อ่า เห็นไหมไอ้วุฒิกาฬสินธุ์มันออกจากกูไปคนติดตามมันจะเป็นแสนละ
ไม่มี ไม่มีหรอกพี่
อ่า ทำตัวให้ดีพอนะ เข้าใจไหมอาม
ถ้าวันหนึ่ง
มึงก็ทำตัวให้ดีนะกูให้โอกาสเลยนะเรื่องราวเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าเป็นคำสอนของพี่นะ จดจำเอาปรับปรุงตัวเอา ถ้าแก้ตัวไม่ได้กูก็ไม่รู้กูไม่ให้มึงออกไปหาสังคมแล้วกูจะเอามึงจัดการมึงเองเอาไปไว้เอ่อไว้สักที่ที่เหมาะสมที่สุดนะแค่นั้นเองโอกาสดีๆไม่ใช่หาได้ง่ายๆมึงดูดิเพื่อนวันนี้เขาเหนื่อยโบกรถกันทั้งวัน
ผมรู้นะพี่
กูยังมีน้ำใจเรียกมึงมากินข้าวด้วยเลยทั้งๆที่มึงก็นอน
ผมรู้พี่ว่าที่ดีๆที่อาร์มสมควรจะอยู่ถ้าอาร์มทำไม่ได้ที่ไหน
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ข้างธาตุพี่
ข้างธาตุใช่ไหม ข้างธาตุเลยใช่ไหม
ครับ
เออชัดเจนอ่าของแท้นี่แหละพูดตายอันนี้ของจริงจะต้องพูดแนวนี้ข้างถ้าทำตัวไม่ได้ต้องอยู่ข้างธาตุใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วคนจะไปส่งไปอยู่ข้างธาตุคือใคร คือโต้งนี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับเออ โต้งพร้อมเปิดเลยใช่ไหม
พร้อมพี่
พร้อมใช่ไหมขอแค่พี่สั่งใช่ไหม
ใช่พี่
อ่าเอากินน้องรักเดี๋ยวมันปรับมันสัญญาแล้วมันจะเป็นคนดีอ่าเอาฝากไว้ด้วยนะครับบ้าน เอ็ม อี นะฮะนี่ครับคือบ้านแห่งความฝันบ้านของเรื่องราวของชีวิตจริงนะครับไม่มีเฟกไม่มีสร้างภาพไม่มีการที่จะมาปั้นแต่งขึ้นมาทุกคนในนี้ครับล้วนแต่ลำบากนะครับล้วนแต่เดินทางมาด้วยเส้นทาง มาหาพึ่งพาผมนะครับมาอยู่โดยที่เดินทางมาแบบ อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ เริ่มตั้งแต่ เอ็ม อี หนึ่ง นะฮะจะลงรถไฟตอนสามทุ่มจากหัวลำโพง เอ็ม อี หนึ่ง เจ้าเบลนะครับ เอ็ม อี สอง นี่ใครนะโอเล่ก็เดินทางมาจากพิษณุโลกนะครับ เอ็ม อี สาม นี่ใครนะ เอ็ม อี สาม ใครวะฮะนี่ เอ็ม อี สาม อาร์มนิรนามนะครับก็อย่างที่ท่านเห็น เอ็ม อี สี่ ก็แอปสิบห้าโล เอ็ม อี ห้า ก็ พัดเดินดงนี่ก็เดินเดินมาจากตลาดพิบูลนั่งรถมาจากอำเภอเมืองเข้ามาตอนตีสี่นะครับ เออเข้ามาตอนไอ้ไอ้ไอ้ตีสี่ใครวะ เอออ๋อบอกกันนั่นบอกกันมันออกไปแล้ว
ออกไปแล้วครับ
ไอ้อะไรนะไอ้เทพอ่า ไอ้นี่มาตอนบ่ายๆนะ ส่วน M และล่าสุดนะครับ เอ็ม อี เจ็ด ของแท้แน่นอนนะครับของแท้แน่นอน แซ่บป่ะน้อง
แซ่บ
กินได้หลายกินได้หลาย
แซ่บแห้ง
กินได้หลายเด้อชาบูเอาไอ้กิน
ครับผม ขอบคุณครับพี่
เอาอาม อืม อ่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะฮะเออกินได้หลายเด้อ แซ่บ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 เอาเทเทลงเลยเทลงเลย อันนี้ของเราเราลงนั้นหมดเลยด้วย เทลงเลยนะครับ ครับมีโอกาสเลยผมฝากไปถึงพี่น้องผมที่ดูคลิปหน่อยนะครับท่านใดเปิดร้านขายเสื้อกันหนาวนะครับผมอยากจะซื้อเสื้อกันหนาวเจ็ดตัวนะครับให้กับน้องๆใส่เป็นทีมนะฮะขายถูกๆทักมานะฮะขายแพงไม่ต้องทักมานะครับไม่มีตังค์เก็บตังค์ไว้ซื้อข้าวสารให้เขาให้พวกเขากินนะฮะ นะฮะ อยากได้เสื้อกันหนาวหนาๆอุ่นๆนะครับเพื่อให้เขาเพราะตอนนี้ทุ่งนาผมก็เริ่มหนาวแล้วนะฮะ อืม อืม แต่ว่า
แซ่บแห้ง
ในชีวิตตอนนี้รู้สึกดีขึ้นไหม ฮะ
สุดยอดพี่
ฮะ
สุดยอด
สุดยอดใช่ไหมเหมือนได้รับโอกาสดีๆใช่ไหม
จากตกนรก
อ่า
ตอนนี้ผมเหมือนผมขึ้นไปบน
อ่า
สวรรค์นะ
อ่าทำตัวให้ดีนะน้องนะ
ครับผมพี่
เดี๋ยวมีโอกาสพี่ จะทำเพลงให้มึง ถ้ามึงอยากทำเพลงกูจะทำเพลงให้นะ
ครับครับ
แลกกับการทำตัวเป็นคนดีแค่นั้นพอน้องอยากได้อะไรพี่ซื้อให้เหมือนไอ้อาร์มอยากได้โทรศัพท์กูก็ซื้อให้
ครับผม
อืม อืม ขอแค่เป็นคนดี นะ
ครับผม
รู้เรื่องนะคุยผู้ชายคุยกันไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้องให้พูดกันหลายรอบ
ครับผม
สั้นๆได้ใจความ ไอ้อาร์มก็ปรับปรุงตัวนะเข้าใจไหม
ครับเข้าใจ
พร้อมพี่พร้อมเป็นกำลังใจให้นะ คนคนหนึ่งเกิดมากว่าจะอายุได้ขนาดนี้ นะมีไม่รู้ว่าอีกกี่ปีมันจะได้ตายกันไปจากกันสิ่งที่เหลือชีวิตต่อจากนี้ไปทำความดีเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินที่สำคัญเพื่อตนเองเว้ยนะมึงทำตัวให้ดีมึงมึงทำตัวดีชีวิตมึงก็ดีขึ้นเข้าใจไหม กูไม่ต้องการอะไรไม่คาดหวังอะไรจากพวกมึงหรอก ไม่มีพวกมึงกูก็อยู่ได้นะไม่จำเป็นด้วย เข้าใจไหมเออกูเอาคนในชุมชนของกูอำเภอบ้านเกิดของกูทำงานจะไม่ดีกว่าเหรอถูกไหม เออกูจะต้องมาแบกเบาแบกภาระพวกมึงทำไม แต่เมื่อพวกมึงเข้ามากูไม่ได้เปิดรับสมัครมาสักคนนะเข้าใจอย่าลืมนะถูกไหมกูไม่ได้เปิดรับสมัครมาสักคนนะเออแต่กูก็ยังเลี้ยงดู
ครับ ครับพี่ ครับ ครับ
กูอำนาจกูใช้แค่สามทางอำนาจในการสั่งการ
ครับ
กูมอบหมายงานหน้าที่ต้องทำ
ครับ
อำนาจในการ ลงโทษ
ครับ
ถ้าบกพร่องกูต้องด่าต้องว่าต้องสอนต้องเตือนเข้าใจไหม
ครับครับ
และอำนาจในการให้รางวัลพวกมึงเหนื่อยมากูก็พามากินข้าว
ครับ ครับ
เข้าใจไหม
ครับพี่
เออไม่ใช่ว่าน้องกูเหนื่อยแม่งเอออย่างพวกนั้นเดี๋ยวกูสั่งกลับไปให้กินไอ้สาธิตมันคั่วหนูอยู่เออมันไม่มากินเออเดี๋ยวก็สั่งกลับไปเอาสั่งกลับบ้านไปเลยชุดหนึ่งนะหมูชุดหนึ่งเอาให้สาธิต
ครับ ครับ
เอาให้สาธิตกับทีมงานพวกเฟิร์น เออเข้าใจนะ
ครับ
รู้เรื่อง อย่าให้คุยหลายรอบ สอนกัน มึงไม่มึงหาพี่แบบนี้ไม่ได้หรอก
โอ้ยไม่มีหรอกพี่
กูมีแต่ใจให้เว้ยเข้าใจไหม
อืม
ไม่จำเป็นต้องนั่นไว้ก็ยังได้เลยถ้ามันยังไม่ดีกูก็อย่างไอ้อาร์มึงอ่ะถ้ามึงออกไปในสภาพนี้
ใช่
ก็เป็นเป็นปัญหาให้กับผู้อื่นอีก เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวกูสอนมึงดีขึ้นมึงต้องเป็นคนดีให้ได้นะน้องนะเข้าใจนะ ลองดูอีกสักตั้ง ลองดู กูตอนนี้กูเปรียบเสมือนเหมือนมีสัตว์สิ่งมีชีวิตสักสิ่งอยู่ในพื้นที่กูหรือวะกูก็เลยไม่คิดอะไรมาก แต่บังเอิญมันพูดได้มันสอนได้ เผื่อมันทำให้ตัวเองมันดีขึ้นนะ เออ เอาครับฝากไปด้วยนะครับฝากโบสด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอ็ม อี หนึ่งนะฮะเบลตี้นะฮะ
ครับผม
อืม เอ็ม อี สองโอเล่นะครับ เอ็ม อี สามอาร์มนิรนาม เอ็ม อี สี่ แอส สิบห้าโล
ครับผม
เอ็ม อี ห้าพัดเดินดง เอ็ม อี หกม่อน บิว วาย และ เอ็ม อี สุดท้าย เอ็ม อี เจ็ด เอ่อโต้งขาล็อกนะครับฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ เอ็ม อี ไหนได้รับการโหวตมากที่สุดนะครับนะฮะ ต่อจากนี้ไปทุกคลิปถ้า เอ็ม อี ไหนฟังเด้อ เจ็ดคนมึง กันมึงเฮ็ดดีเฮ็ดโตดีจนทุกๆท่านเขาเห็นก็ไม่ว่าเขาจะไปติดตามช่องทางไหนก็ตามในค่าย
ครับ
ช่องเสียกู้ช่องเจลินช่องน้องฟ้าขวัญช่องเทนแชนกกล้วยหรือช่องอะไรก็ตามในค่ายแล้วพฤติกรรมดีจนมี เอฟ ซี ให้กำลังใจโหวตเอะโหวตว่าเป็นกำลังใจให้ เอ็ม อี เจ็ด เอ็ม อี หนึ่ง เอ็ม อี หก เยอะเดี๋ยวพี่มีทิปให้นะมีทิปให้นะเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนดีนะ
ครับผม
ไม่ว่าจะต่อหน้าและรับหลัง
ครับ
นะเข้าใจนะ
ครับผม
เออทุกคนพร้อมจะให้กำลังใจบ้านบ้านของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเอ่อเรื่องราวของการต่อสู้ นะครับ บ้าน เอ็ม อี บ้านมาแต่ไสอีกนะครับนะครับ ฝากด้วยนะครับ
แล้วผมไปแล้วผมไปอยู่โน่นจะมีคนมอง
เออมึงทำตัวดี ไม่มีใครเห็นกูนี่แหละเห็นมึงไม่ต้องคิดมาก คนกูเนี่ยเห็นดีที่สุดแล้วเออกำลังใจมันก็มีให้หมดแหละ
อ้ายครับ
เออ
อัน บ้านเอ็มอีบ่ครับ
เออบ้าน เอ็ม อี
ถ้าบ้าน อี เอ็ม เนี่ยเขา เขาหลอกผมเลยนะนี่ เขาทางผมเลยนะครับ
เกิดมานี่ยังขอท่ามึงเลยวะ
เขาทางผมเลยเพราะผมมี อี เอ็ม
เออ อามีมีอะไรมึงมีอะไรจะพูดไหม ฮะเอาไปชี้แจงให้พูดใช้พื้นที่พูดจาเลยมีอะไรจะฝากเนื้อฝากตัวจะขอโทษขอไปหรือจะปรับปรุงตัว
ครับผมคือว่าถ้าตัวไม่ดีไป โอกาสนี้ครั้งสุดท้ายแล้วครับ ที่จะมีได้ให้โอกาส ถ้ายังทำตัวไม่ดีอยู่ก็คงไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ครั้งสุดท้ายก็คือหยุดกินเหล้า เลิกกินเหล้าไม่ได้กิน ตั้งแต่วันนี้ต่อไป ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อ้าว อ้าวโต้งในฐานะมึงเป็นศิษย์พี่มึงเป็นอายุมากกว่ามันมึงมีอะไรอยากสอนมันเตือนมันแทนกูไหมอ่าให้เวลาหนึ่งนาทีเอาไม่เอาไว้มาพูดเลยพูดเลยเอา ในฐานะมึงผ่านโลกมาเยอะ
ในฐานะที่ผมเป็นรุ่นพี่อาร์มอยู่กี่ปีปีสองปี
อ่า แล้วผ่านโลกมาเยอะกว่า
ผ่านโลกมาเยอะกว่า ผมอยากจะบอกอาร์มว่า มีคนอีก เป็น ร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนที่เขาอยากจะมาอยู่จุดนี้ตรงจุดนี้ตรงที่ ได้อยู่กับพี่จอนนี่ได้อยู่ใกล้ชิดกับ ครอบครัวครอบครัวใหญ่ พี่จอนนี่ให้โอกาสอาร์ม อาร์มอย่าใช้โอกาสที่พี่จอนนี่ให้ ให้มันเปลืองไปเลยฮะ โอกาสนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับโอกาสแบบนี้ เป็นกำลังใจให้ครับอาร์ม
อ่า อ่า อ่าแบบนี้นะบรรยากาศแบบนี้นะที่ต้องการบรรยากาศแบบนี้อยู่แบบนี้อยู่ด้วยกันให้รักสามัคคีกันนะ
ครับผม
นะ
สู้ๆครับ
เออสุดท้ายนี้นะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้าน เอ็ม อี พวกผมด้วยนะครับนะครับตั้งแต่ เอ็ม อี หนึ่ง จนเป็น เอ็ม อี เจ็ด นะครับก็หวังว่าจะ ให้เขาได้นะครับมีความสุขเผื่อวันหนึ่งเขาออกจากผมไปเขาก็ได้มีชื่อเสียงมีคนรู้จักไปสร้างไปทำมาหากินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับอยู่กับผมผมก็ดูแลอย่างดีรักเหมือนน้องชายแท้ๆทุกๆคนนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านที่รับชมคลิปนี้พบเจอแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับ